สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ เจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับผมอัปเดตภาพรวมของ XAU ภาคเช้านะครับ XAU เมื่อคืนไปทำ high ไว้ตรง หนึ่งแปดสองศูนย์ นะครับ แล้วก็ปรับลึกลงมานะครับ ผม อธิบายไปเมื่อวานนะครับ XAU แนวย่อนะ หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด หนึ่งแปดศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดเก้าแปด นะครับถ้าหลุด หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดแปดสี่ นะครับจะลงลึก ระยะสั้นเด้ง sell นะ stop loss ก็คือ high เดิมนะหนึ่งแปดสองศูนย์นะครับเดี๋ยวถ้าเขา new high คือเขาจะขึ้นต่อนึกออกไหมครับทีนี้เดี๋ยวดูภาพนี้นะ นะครับในภาพใหญ่ก่อนหน้าเนี่ยจุดสูงสุดก่อนหน้าอยู่นี่นะครับแล้วก็เขามาทำ low ไว้ตรงนี้นะชุดที่เราเทรดกันอยู่ประมาณ ประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะการยก high ยก low ขึ้นมาแบบนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยทำ high ผ่าน high เดิมมานิดนึงนะครับ high เดิมอยู่ที่ประมาณหนึ่งแปดหนึ่งสี่ หนึ่งแปดหนึ่งห้านะครับเมื่อคืนก็ขึ้นมาหนึ่งแปด สองศูนย์นะขึ้นมาอีกหกเหรียญนะครับแต่พอขึ้นมาแล้วก็เขาเอาลงมาเลยนะครับพอลงมาเนี่ยดูสัดส่วนแล้วเนี่ย มันพอจะเปลี่ยนแนวโน้มได้นะครับชุดที่ลงมาตรงนี้หนึ่งแปดศูนย์สี่นะครับหนึ่งแปดศูนย์ห้า นะครับก็คือภาพที่ลงมาจากเมื่อคืนนะครับตอนที่ผมบอกไว้ตอนสามทุ่มเนี่ยนะครับคอนเซ็ปต์มันมาจากนี้แหละนะครับทีนี้ผมให้ดูภาพใหญ่ก่อนนะเดี๋ยวผมอธิบายภาพนี้ที ในภาพใหญ่เนี่ยเราสมมติฐานว่าอันนี้มันลงมาก่อนนะ แล้วก็อันเนี้ยมันขึ้นยก high ยก low ยก high แต่สังเกตว่า high เดิมมันอยู่นี่นะครับ high เดิมมันอยู่ที่ประมาณ นะฮะหนึ่งแปดเจ็ดแปดนะครับชุดนี้มันคืออะไรครับมันคือการเด้ง นะครับตอนเนี้ยถ้ามันไม่ผ่านหนึ่งแปดสองหนึ่งแล้วจริงๆเนี่ยภาพมันจะกลายเป็นแบบนี้มีว่าจะลงแบบนี้ลง แล้วก็เด้งไปใหม่แบบนี้ ดูแบบนี้นะครับลงมาก่อนนะครับแล้วก็เด้งไปใหม่ นะครับถ้าเด้งไปใหม่เนี่ยไม่ทำ high ใหม่เนี่ยนะครับ ไม่ทำ high เหนือหนึ่งแปดสองหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันมันจะลงมาเลยนะครับ มันมีโอกาสกันวันนี้เราวันนี้มันเทรดวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมครับ สามสิบ สามสิบเอ็ดตลาดปิดนะครับแล้วก็เปิดทีประมาณวันที่สาม อ่าเรากำลังดูว่าเขาจะเอาจะเอาลงไปเลยไหมนะครับหรือว่า จะเอาขึ้นไปก่อนทีนี้ตอนนี้มันก้ำกึ่งอยู่ว่ามันจะ ลงยาวไปเลย นะครับ หรือว่าให้เด้งไปก่อนนะ ผมให้ไอเดียแบบนี้นะครับถ้ามันหลุดตรงนี้มา ถ้าหลุดโลนี้มาค่อนข้างจะชัวร์ว่าจะลงมาก่อนนะ นะครับคือคือในลงเนี่ยนะครับในลงมันจะมีเด้งแบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่า สังเกตว่าถ้ามันมันจะลงจริงมันจะไม่ทำไฮใหม่ นะครับเราก็จะ mark เส้นนอนไว้เส้นหนึ่ง นะครับในระยะแรกเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะหลุดตรงนี้มาก่อนนะ ประมาณหนึ่งแปด หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะหนึ่งพันแปดร้อยนะ แล้วก็ถ้าหลุดมาตรงนี้ชัวร์เลยครับ ถ้าหลุดตรงนี้มานะ หนึ่งเจ็ดแปดห้าเนี่ย ผมเขียนว่าแปดสี่ใช่ไหมอ่าถ้าแปดสี่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะลงแบบนี้อ่าถ้างั้นภาพมันคล้ายๆแบบนี้ครับ เนี่ย ถ้ามันหลุดมาเนี่ยแล้วมันเด้งรอบหน้า ไม่มีระยะนะไม่ไม่ผ่านไฮเนี่ยเดี๋ยวมันจะลงมาลึก ตรงนี้มันเป็นสัดส่วนกันเดี๋ยวตอนที่เราเห็น ถ้ามองเป็นคลื่นหนึ่งตอนนี้ตอนที่ลงคลื่นหนึ่งมาเนี่ยเด้งขึ้นสองเนี่ยเดี๋ยวเราอาจต้องกลับหน้าเป็น sell ทีนะ อาจจะกลับหน้าเป็น sell เพิ่มนะครับแล้วก็ค่อยมา take profit ในคลื่นสามตรงนี้นะครับเพราะว่าในคลื่นสี่เนี่ยบางทีมันอาจจะเด้งไปสูงเหมือนกันแต่ถ้าเราบอกเราต้นทุนดีๆเรา sell มาตั้งแต่โซนนี้หรือว่า sell มาแต่โซนนี้นะ มันจะลงมาลึกนะครับคลื่นสี่มันอาจจะเด้งไปไม่ไกลมันจะลงมาห้าต่อเรามา take profit ข้างล่างก็ได้ นะครับอันนี้คือโครงสร้างนะครับประมาณนี้ทีนี้เวลาเราวัดเทียบลงมาเนี่ย ภาพมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้ามันลงมาจริงๆเราก็จะใช้สัดส่วนแบบนี้วัดเป้าคร่าวๆก่อน นะครับก็คือตรงนี้เทียบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เอาตรงนี้มาวางที่ high สุดท้ายเนี่ย เงื่อนไขก็ต้องวาง high สุดท้ายนะครับ ถ้ามันขึ้นไปอีกเนี่ยเราต้องใช้ high สุดท้ายนะครับ แต่ถ้ามันผ่านไป เหลือหนึ่ง แปดเจ็ดแปดเนี่ยมุมมองนี้ใช้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะมันจะขึ้นต่อแต่ทีนี้ถ้าถ้าถามตอนนี้เลยเนี่ยภาพนี้ยังใช้ได้นะครับมันมีโอกาสจะลงมาทางนี้ นะครับถ้าตามสัดส่วนถ้าตรงนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันอยู่นี่นะครับ ประมาณ หนึ่งพัน เกือบเกือบพันเจ็ดเลยนะหนึ่ง หนึ่งหกเก้าห้านะครับเดี๋ยวค่อยตามดูก่อนละกันนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเพิ่งจะลงมาชุดแรกเองนะ นะครับแต่ถ้าตามสัดส่วนเนี่ย ในลักษณะการที่ลงแบบนี้นะครับแล้วเด้งน้อยๆเนี่ยค่อนข้างชัวร์มันจะหลุดตรงนี้มาหนึ่งเจ็ดห้าสองนะแต่ว่ามันต้องเป็นลักษณะการ confirm ว่าลงมาก่อนนะ นะครับอันนี้คือในภาพที่ใหญ่กว่านะผมไม่แน่ใจว่ามันจะจบ มันจะมันจะจบภาพนี้ ได้ในปีนี้หรือว่า มันจะไปไปทีในปีหน้านะครับ เนื่องจากว่าชุดนี้มันเพิ่งจะลงมาชุดแรกนะครับเดี๋ยวถ้ามันลงมาก่อนแล้วมันมีการ sideway ในโซนนี้ นะครับแล้วมันจบตรงไหนก่อนเนี่ยค่อยตามอีกทีนะครับ อันนี้คือในภาพใหญ่นะแต่ทีนี้ในพูดของภาพเช้านี้เนี่ย นะครับภาพเช้านี้เราก็จะเริ่มเราจะมองแค่นี้ก่อนนะ นะครับจะมองแค่ เดี๋ยวผมจะวัดไอตัวแนวสำคัญไว้ให้นะครับ เราก็จะใช้ไฟโบนะครับวัดตัวนี้ไว้ นะครับรอบนี้เราใช้โลนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้ดูสัดส่วนประมาณนี้ แนวที่มีโอกาสจะปรับลงมาอีกเช้านี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งแปดศูนย์ ตรงนี้มันอยู่ที่ประมาณหนึ่งห้านะหนึ่งแปดศูนย์ห้านะครับ มีโอกาสจะลงมาต่อศูนย์สามนะครับ หรือว่าหนึ่งเจ็ดเก้าแปดนะครับ อันนี้คือในในในภาพใหญ่กว่า แต่ถ้าเราไปอยู่ในภาพย่อยๆนะ มันต้องเปลี่ยน time frame ไปดูนะครับ ผมให้ดูสักสิบห้าทีแล้วกันนะ สิบห้าทีเราจะเห็น detail ประมาณนี้นะฮะ อ่าเลขสนับสนุนว่ามันจะลงต่อไม่ลงต่อมันอยู่ตรง มันก็จะอยู่ตรงชุดนี้นะ อ่า ถ้าเราลองเห็นตรงนี้ก่อนนะ ลงนะครับ เด้งแล้วก็ลงเนี่ย เดี๋ยวลองวัดดูนะ ถ้าเทียบตรงนี้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ และที่เด้งไปก่อนนะครับ น่าจะเป็นไฮนี้นะ คิดว่ามันลงได้ต่อนะครับ ถ้าดูความชันนะ ความชันเนี่ย เดี๋ยวผมจะตีไล่ความชันแบบนี้นะ มันเพิ่งจะลงมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ตอนนี้เราใช้ ไฮสุดท้ายตรงนี้กันแล้วกันนะครับ ถ้าเราเทียบตรงนี้ลงมาเนี่ยนะครับ มันยังมีโอกาสลงต่อได้นะ นะครับ ตรงนี้หนึ่งแปดศูนย์ห้า แต่ถ้าตามสัดส่วนมันจะลงมานี้ก่อนนะครับ ใกล้ๆกับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ ถ้ามันเด้งไป แบบนี้นะครับ นะครับ ถ้าเขาเด้งไปนะ แล้วมันไม่ผ่านไฮตรงนี้ นะครับหนึ่งแปดหนึ่งห้าเนี่ยมันจะลงมาต่อ นะครับ เดี๋ยวมันจะวงจรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะลงมาต่อนะ ผมเขียนเป็นไอเดียคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะ ทีนี้ สำหรับคนที่ติดบายอยู่โซนใกล้ๆโซนเนี้ย นะครับ ถ้าเขาขึ้นไปให้แล้วมัน เรากลับมาเป็นบวกนะผมแนะนำว่าปิดปิดก่อนนะ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ มันมีโอกาสที่จะลงแบบนี้ลงเด้งลง แล้วก็จะเด้งไปใหม่ แล้วก็จะลงมา อันนี้จะจบชุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ค่อย อ่าค่อยค่อยตามต่อที แต่เบื้องต้นเนี่ยมันลงได้ต่อนะครับอ่าถ้าอย่างนั้นเช้านี้นะ ระยะสั้นเรามองแค่นี้ก่อน มันจะหลุดพันแปดไหมนะ นะครับ ถ้าไม่หลุดพันแปดมันเด้งกลับไปเนี่ย ถ้าเราติดบายอยู่ตอนนี้น่าจะพิจารณาออกมาก่อนนะ เพราะมันมีโอกาสจะลงมาต่อ นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเปลี่ยนแปลงไงผมอัปเดตอีกทีนะ คือวันนี้ผมอาจจะมีธุระนะครับ ผมไม่อาจอาจจะไม่อัดคลิปตอนที่ค่ำๆให้นะ แต่ว่าอาจจะเป็นโพสต์เป็นรูปภาพไปให้นะครับ อันนี้ส่วนไอเดียของ XAU นะ เช้านี้ยังมีโอกาสย่อลงมานะครับ อาจจะดูซับซ้อนนิดนึงนะ พยายาม ทำความเข้าใจแล้วกันนะครับ อีกตัวหนึ่งให้ดู บิตคอยน์ นะครับ เมื่อวานกลุ่มของคริปโตก็ลงมาลึกนะหลายตัวเลยนะครับตัว บี ที ซี อี ที เอช บี เอ็น บี ตัวโซลงมาหมดเลยนะครับ แต่ผมอธิบายดูตัวนึงนะนะครับ ให้ดูตัว ให้ดู บี ที ซี แล้วกันนะครับ บี ที ซี ดูภาพใหญ่ก่อน นะครับ ในสี่ชั่วโมง อ่าสี่ชั่วโมงก็จะมองว่าจริงๆก่อนหน้าเนี่ยนะครับเขาลงมาจากตรงนี้ นะครับ หกหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับลงมาเด้งลงมานะครับชุดนี้ยก high ยก low ยก high นะครับ แล้วไปติดอยู่ใกล้ใกล้ high เดิมแล้วก็ย่อลึกลงมาเดี๋ยวเราดูในภาพใหญ่กันนะครับ ในในภาพใหญ่เนี่ยมันมองว่าเป็นการเด้งนะครับทีนี้ลักษณะขึ้น ลาลงแบบนี้มานะ แล้วก็เด้งน้อยๆเนี่ยมันมีโอกาสจะลงลึกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาจะเพิ่งลงมา ได้หนึ่งวันนะครับหนึ่งวัน เดี๋ยวเราต้องตามดูทีว่าไอ้ที่ลงเมื่อวานเนี่ยมันใกล้จะเด้งหรือยังนะครับเดี๋ยวไปดูใน time frame ที่เล็กลงนะหนึ่งชั่วโมง เมื่อวานนะตอนที่เขาลงมาเนี่ยผมทำคลิปไปอยู่นะถ้าใคร ดูไม่ทันก็ไปดูคลิปผมเมื่อวานนะครับ ภาพก่อนหน้าที่เรามองว่ามัน มันจะลงมาตรงนี้นะ นะครับก็คือขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นเนี่ยสังเกตว่าแนวโน้มมันไม่แข็งแรงนะครับเทียบ high นี้กับ low เนี่ยมันซ้อนๆกัน high นี้กับ low นี้ซ้อนๆกันนะครับสุดท้ายมันขึ้นไปใช่ไหมครับทำ high ผ่านตรงนี้มา high ผ่านตรงนี้มานะขึ้นมานิดนึงแล้วก็ลงนะครับทีนี้ลงเนี่ย เมื่อวานเนี่ยตอนที่เขาลงมาก่อนลงเด้งลงเด้งน้อยๆลงลึกนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้กัน มันมีโอกาสที่จะเด้งหรือยังนะเพราะว่า คือเมื่อวานมันก็ลงมาลึกพอสมควรนะครับพอลงมาจบสักหนึ่งชุดมันอาจจะเด้งไง อ่าเดี๋ยวเราต้องดูในภาพย่อยๆนะ คือในภาพใหญ่ เราก็จะเห็นว่าเราจะใช้ความสัมพันธ์ของ High Low ก่อนหน้านะครับ อ่าถ้าผมใช้ตรงนี้ มันตรงนี้มันหลุดมันหลุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะ เราจะใช้ตรงนี้แทนนะ แบบนี้นะ อ่าถ้าตรงนี้ก็คือลงมาเกิน หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มันก็ลงลึกพอสมควรนะครับทีนี้ตอนนี้ถ้าเรามองตรงนี้เราเห็นว่าเขาลงมาก่อนเขาเด้งเขาลงมาก่อนเขาเด้งเขาลงมาก่อน เดี๋ยวเราต้องดูตรงนี้ทีว่า มันจะลงมาต่อไหมเพราะว่าดูมันออกข้างๆถ้ามันเด้งไปแล้วไม่ผ่านไฮเนี่ยเดี๋ยวมันจะลงมาใหม่นะ มันจะลงมานี่ต่อนะเส้นชั้นด้านบนเราตีไว้นะครับคือถ้ามันลงมาต่อนะ มันจะลงมาตรงนี้นะครับ สี่มาทาง สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเราเห็น detail ตรงนี้เราจะ forecast ได้แม่นยำขึ้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูแบบนี้ที เดี๋ยว mark เส้นนอนไว้เส้นก่อนนะครับบริเวณที่มีโอกาสที่จะลงมาถึงนะถ้าหลุด low ตรงนี้มา อันนี้คือ low ก่อนหน้านะครับ low ก่อนหน้าสี่ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยนะ ถ้ามันลงมาอีกก็ low นี้นะครับ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย นะครับ ด้านบนเราตี เราก็จะตี trend line ไว้หนึ่งเส้นเนี่ยนะครับ เราจะดูความชันตรงนี้นะครับถ้าเราตี เส้น trend line ลงมาแบบนี้ มันยังยืน ราคาล่าสุดเนี่ยเหมือนพยายามจะทดสอบ trend line นะครับ เดี๋ยวเราวัดวัดเทียบอะไรดูนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันมีการยก อ่าเริ่มยก high ไปนะ ถ้าไม่ทำ low มันก็จะเด้งกลับไปได้ เวลาเด้งเนี่ยเราอาจจะวัดสัดส่วนง่ายแบบนี้ เนี่ยนะครับ แนวเด้งโซนแรกๆก็ประมาณนี้นะ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์ หรือว่า สี่เก้าสองศูนย์ศูนย์ แต่ถ้ามันเด้งไม่มีระยะมันจะลงมาใหม่ นะครับ มันจะลงมาใหม่ทีนี้ คือเราดูความน่าจะเป็นว่าไอ้ชุดนี้มันลง มันลงมาก่อนนะ ยาวๆ แล้วมันเด้งน้อยๆเนี่ย มันลงมาได้ส่วนหรือยังนะครับ ผมจะวัดแบบนี้ขึ้นไป เราเทียบนี้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ เอา ตรงนี้มาวางที่ประมาณ high นี้นะครับ อ่า ตรงนี้ลงมา หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเด้ง แต่ถ้าดูแล้วมัน มันลงต่อได้นะ มันเด้งไปน้อยๆเนี่ย แล้วจะลงมาใหม่นะครับ อ่า ระยะสั้นเนี่ยนะครับ ตัว บี ที ซี นะครับ บี ที ซี USD นะครับ มันอาจจะมีเด้งบ้างนะครับ แต่ถ้าเด้งไม่มีระยะ เดี๋ยวจะลงมาใหม่นะ นะครับ ก็จะหลุดมาทางนี้ หลุดโลเดิมนะครับ สี่เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ จะลงมาทาง สี่หมื่นหกพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ประมาณ ไฟโบร้อยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะ นะครับ เดี๋ยว ถ้าเราจะตั้งรับรับ buy นะครับ แนะนำว่าให้มันมีการกลับตัวแบบนี้ ยก low ยก high เนี่ยแบบนี้เราค่อยมา buy แต่ตอนนี้มันยังไม่ชัดนะครับ ก็รอก่อนน่าจะดีนะ สำหรับคนที่ sell ลงมาแล้วนะถ้าตราบใดที่ เขายังไม่เด้งกลับไปถึงผ่าน high เดิมตัวนี้นะ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อย เนี่ย เราก็จะมองว่าก็จะ low ต่อได้นะฮะ อ่าลองถือดูมาก่อนนะ แต่ต้องต้นทุนดีๆนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไล่ราคาแบบนี้ก็ต้อง อ่าเราต้องดูก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ผ่านตัวนี้ นะครับ เราก็ถือต่อได้ แต่ว่า คนที่ถือมาตั้งแต่ตรงนี้กับตรงนี้มันต่างกัน เนี่ยไหมครับ ยิ่งสูงยิ่งได้เปรียบนะครับ ดูประมาณนี้ก่อนนะนะครับ อาจจะดูซับซ้อนนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า บิตคอยน์ เนี่ย ตอนนี้เนี่ยไอ้ชุดที่ขึ้นมาก่อนหน้าเนี่ยมันขึ้นไม่แข็งแรง มันก็จะลงได้ลึกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องตามดูทีนะ แต่เบื้องต้น อ่าเหมือนเขาจะชะลอการลงและเหมือนจะเด้งนะครับ แต่ถ้าเด้งไม่ผ่านตัวนี้ สี่หมื่นเก้าพัน สี่ร้อย เนี่ย อาจจะลงมาอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ สวัสดีครับ